บอกให้ล้างก็บ่ละอ่ะมาแล้วกูบอกให้ล้างรถ
ไอ้ประธานครับ ไอ้ประธานครับ
ไม่ยัง
มื้อนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เด้
วาเลนไทน์ได้เป็นยัง
เอาเจ้าบ่เซอร์พ่อเซอร์ไพรส์เมียเจ้าเนี่ยบ่
เซอร์ไพรส์เมียยังตาม เบิดโตกูมีอยู่สาวบาทนี่เมียกูเอาไปเบิด เอ ที เอ็ม กูอยู่น้ำมันพุ่น ดอกกุหลาบกูบ่มีอยู่ในมันแพงกูไปแล้วเมื่อเช้านี้กูไปส่งลูกอยู่ เบิดดอกกุหลาบขาดตลาด
มันบ่ยากเลยอ้ายเอ้ย
ดอกหยัง
เจ้าก็หาอย่างก็ได้เทียนดอกกุหลาบอะแดงๆอะ
ดอกสีแดงๆเอาอย่างก็ได้
อืม
มีมีวิธีอยู่บ่
โอ้ค่อยคิดออกแล้วอ้าย ไปได้
เซอร์ไพรส์เมียกูเมียกูต้องเมียกูต้องมักแน่นอน
เออ โอ้ยมักเลยไป
เอาสัน เสื้อมึงสัน
นี่ดิไอ้
ฮะ
นี่แดงๆเออ
มะเขือดิ เฮ็ดจะได้บ่นี่
ผมมีวิธีเดี๋ยวผมไปให้เบิ่งเออ
มึงมีวิธีเฮ็ด เอาสัน เฮ็ดอย่างนี้ตาม
ห่วยก็ตัวนี้ไปตกแต่งเพื่อความสวยงามเนาะ
โอ้เอานี่ไปตกแต่งอีกว้าว่าก็ดีหน้าตามึงบูแม่นคนที่จะเป็นโรแมนติกปานนั้นนะตาม
เออ โอ้ยความธรรมดาได้ไง
โอ้
เดสะ
แจ๋วไม่ยัง
นี่ดิ
อันนี้ก็ได้บ่
โอ้โหมันละงามแท้โอ้ยหาลูกหาพี่อย่างพี่สังไอ้
โอ้โอ้ เออใส่ถ่านหัวบ่
โอ้โบแมนนี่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 
บ่แม่นหรอกโอ้ ต้นนี้นี่บ่ เออบักอันนี้เปลี่ยนไป ตะกี้หลายกว่านี้เลย
เป็นยังไง
มาโน่งมากินตั้งแต่ ต้นหน้าก็มาคือกิน
ไปไปเฮ็ดดีกว่าไปว่านะ ง่ายอย่างไร
โอ้อันนี้แนวห่อ
แมน
ไป ไปที่บ่
เออ
โอ้ความคิดมึงดีเนาะ
หัว
ดีเนาะ
อ่า
ก็เป็นดอกเลยเนาะ
เออเห็นไหม
เราต้องผ่าปีนออกนำบ่ป่ะ
แม่น
บ่ลองบ่
เนาะไอ้เนาะลองมึงเนาะ
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์มา โอ้คัตเตอร์เลย อ้าวหน่อยไปที่บ่
ผ่านการใช้งานเออ เป็นกีบดอกเนาะ
นี่ ดอกกุหลาบแน่นอนนะ
เออ
อ้าวโอ้ยบัตรทะยักซื้อบ่กินพออยู่บ่ ดอกง่ายกว่านี้บ่อีกอีกอีกบ่
เออ เป็นกีบ
เนาะ
อืม
โอ้บ่จะเข้าเลยเด้น้อย โอ้ตะกี้แต่ทางกุ๊กขึ้นมา
โอ้ เอ้ยคืออะไรเด้นะดอกที่มันอะไรเด้มันจุ่มๆอยู่นะ
เออบานๆเออนี่เริ่มบานแล้วไปที่บ่ เออเออ
เออ
เออความคิดมึงดีไปตามกูนึกว่ามึงสิโง่ว่ะ กูเห็นมึงเรียนหนังสือปึกนะไปดอกกุหลาบ
เย็ดเห็นไหมเขาก็สลับกันก็ได้ดอกจุ่ม
เฮ้ย เออแล้ว
อ่ะ โอ้
นั่นเดียวก็เป็นดอกกุหลาบแล้วมันไม่ยากอย่างเขามีเงินซื้อเนาะ มะเขือเขาเป็นสวน เอาอีกดอกนึงน้อยน้อยอีกดอกนึง
อีโดนเหรอ
เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์เมียนะครับรอดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะดีใจหรือจะ ผิดหวัง
โอ้
เดี๋ยวซี่เนาะ <laughs> ไม่หรอกเอาดอกหญ้าที่นี่ อ่ะอันนี้ใช่นี่บ่ เออ ไปลูกมาจะน้อย
อ่า
อ่ะ
เอา
อันนี้นอนที่นี่
เมียนาย
อ้อมที่นี่จะน้อย
อ่า
ต่ำลงมาจะน้อยเนาะ
อ่า อธิสัตว์
เออ เอาแนวมัดแนวมัดแนวมัดเอาตัดนี้ เดี๋ยว เอาเนี่ยมามัดมันครับเนาะ
อืม มัดเลยบัดนี้
พี่น้อง ขอมอบดอกไม้ ในสวน เซอร์ไพรส์เมียนะครับ โอเคไปเบิ่งกันว่าเมียสิเป็นจะไดโอ้ยลืมมัดไปเมื่อกี้นี่
อืม
ต้องมัดก่อนนั่นบ่
อืม
เห็นเนาะ
โคตรเลย
ขอดเลยบ่
อืม ม้วนเลย
บัตรนึงไปเลย บ่ต้องไปซื้อ
อืม
พันห้าพันหก
อืม
มะเขืออยู่ข้างสวนนี่ โอ้เขาเป็นเจ้าของเขาจับได้กันสิหลายพันอยู่ได้เสียค่าปรับ เสียค่าปรับที่โรงพักก็สิหลายพันอยู่เลย อืม
เมียยุบยิ้มมีหัวเขา
ใครดีหรอก ของพี่ของน้อง เดี๋ยวว่าได้ย่างไปสะดุดล้มนี่แล้วเลย
ไป
เรียบร้อย ไปพี่น้อง เออเห็นยังเนาะบัดนี้
โอ้อะไร
ทำอะไร
ก็ทำดอกไม้ให้พ่อไง
Happy Valentine Day
อันนี้ของเขาทำให้นะ อ่ะอันนี้ของพ่อเหรอ
เอา ก็กูไม่มีเงินมึงให้กูใช้วันละยี่สิบกูจะเอาเงินไปไหนดอกกุหลาบเจ็ดแปดพันนุ่น ช่อหนึ่ง นี่แหละมันมีคุณค่า ดอกหญ้าตัวนี้มันไม่ธรรมดานะ
ทำไม
มันเกิดวันอังคาร
ทำไมถึงรู้
นี่รู้สิดอกตัวนี้นี่ จะเกิดเฉพาะวันที่พระจันทร์เต็มดวงมันถึงจะออกดอก
อ่า อื
มันต้องรอเวลาลงตัว
ม อืม
เห็นไหมมะเขือเทศนี่มีเจ็ดดอก
อ่า
ดาวรถเจ็ดบาทเต็นมังกร
โอ้
มันมีความหมายหมด
เก่งเนาะ
อืม ดีใจไหม
ดีใจ
เออ
ดีใจมากเลย
บ่มีแบบนี้แล้ววะ
นี่แหม่หมูแหม่เฮ็ดอันนี้ให้แหม่
กูทำตั้งนาน